มาสองตัวแล้วนะครับสี่หนึ่งรอลุ้นตัวสุดท้ายนะครับ ว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับโชคบารมีจะ ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ ช่วยเปิดดวงการเงินการงานโชคลาภให้ลูกหลานด้วยเถิด รอลุ้นนะครับรอลุ้นรอลุ้นรอลุ้นตัวสุดท้ายจะเป็นตัวอะไรครับ กายะกายะยายะเทวนังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายมมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อาหังสุกโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายะขะภตาภูริโตเวสสะภุสะ พุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิ ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพธนังอิทธิกาเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุกโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายะขะพัต ตาพัทภูริโต ยะคะพันตาพัทภูริโตเวสสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ มาแล้วครับ ปู่ท้าวเวสสุวรรณให้เลขหนึ่งสี่สองนะครับงวดนี้ครับ ก็ลองเสี่ยงดูตามนะครับเผื่อใครมีโชคมีโชคดีดวงดีก็ ขอให้ออกสี่หนึ่งสองนะครับ วันนี้มาขอโชคลาภจากท่านท้าวเวสสุวรรณ หวยใกล้จะออกแล้วเลยมาขอโชคจากท่านครับ ขอโชคลาภจากท่านท้าวเวสสุวรรณ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุตตะกาโมละเพปุตตังธนะกาโมละเพทนังอิทธิกาเย กายะยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายมมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุกโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายะคะพันยะคะพันตาพัทภูริโตเวสสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ลูกหลานมาขอโชคลาภจากท่านท้าวเวสสุวรรณช่วยประทานโชคลาภให้แก่ลูกหลานด้วยเถิดงวดนี้ขอสามตัวตรงๆด้วยเถิดบารมีท้าวเวสสุวรรณ นี่ครับมาขอ มาขอโชคลาภจากท่านท่านท้าวเวสสุวรรณวันนี้จุดธูปแล้วครับเดี๋ยวรอดูธูปนะครับว่าจะออกเลขอะไรนะครับ นี่ครับ จุดธูปขอเลขจากท่านท้าวเวสสุวรรณแล้วนะครับรอดูว่าจะออกเลขอะไรนะครับ สี่มาแล้วครับสี่มาแล้วสี่มาแล้วครับหนึ่งตัวครับ สี่หกแปดไหม สี่มาถ้ามาสี่หกแปดนี้โอ้โหสุดยอดเลย ท้าวเวสสุวรรณให้โชคให้ลาภ เปิดดวงเปิดโชคเปิดการงานการเงินให้ทุกคนที่ได้มากราบไหว้ขอให้รวยรวยกันทุกคนนะครับ